สบายดีอีแม่
เอาไปบวก
สบายดีพี่น้อง
ทำอะไรคะ
มาจากบ้านนั้น ซุปปานี่ละมาแล้ว
หิวข้าว
ลวกเตี๋ยวค่ะลวกลวกมาม่าค่ะ
อืม จะสองทุ่มแล้ว
เดี๋ยวจะหลายเดือน
เหนื่อยจัง
มาใส่กระเพาะ เราจริงๆ
เอาอยู่วะ
เนี่ย
นะ จังหน่อย
บอพังบริกรมันกล้ม
จังหน่อยจังหน่อย
แม่
บอโอ้ยสู้ๆกับ
มา ไปแม่ไปกิน
ฮะ ไปกินไป
โดยพี่น้อง ต้มข้าวเปียกมันละไซก่อนนี่นะ ฮะ
หวานปัง เอียงเอง
เอาหมักพริกมาใส่ดูแม่เอายังไปดู ดึงไปแม่ผ้าขาวเนาะ
เนาะ
บอแมน
เอาพริกมาปรุงมันแซ่บแล้ว
ตัวน่ะกระเปียกลายบ่ลาย
แล้วก็ใส่มะนาวขนมมันมาสุก
เบิ่งแม่กูชิมเอา
บีบมะนาวลง
นี่เบิ่ง
กินไปเลย
อืม เอาถ้วยหน่อยมาเด้อแม่เด้อสิมา
โด
เดี๋ยวนะไม่ใช่ถ้วยนะ
แบ่ง
เอามาในโต๊ะอันนี้
อ้าย
เออ
เมื่อยเด้
มะนาวบีบลงคันมาสุก
เหี้ยเด้เป็นหลอกหอบผีเนาะ
โอ้ย
เมื่อยเด้
จะไปยังลงกินหัวผ้ากันพุทธถ่ายคลิป อะไร ไม่กินหัวผ้าก็ถ่ายคลิป
มานั่งกินอยู่พี่ล่าง มักล่าง มานั่งกินอยู่พี่
ย่อย่อย่อหน่อยเด้
ฮะ
อย่อ
ย่อยัง
ย่อไปเลย
น่ะ
ตั้งที่เขาอยู่เลย
บอกแม่ นี่นะมึงก็ตั้งของกัว
เออตั้งกระสงกระสงละ
อืม
ว่ายังสวงเบียร์
มึงคือมาใส่มากระดอกกระเดียดให้บ่
จังว่า
มึงเมาสบอดีนี่
เมา
บ่มาได้สามกล่อง
เซ่สายเซ่ขัวอยู่พาขับรถมา
ขับรถก็ซ่าซ่าจะแม่นบ่ได้ใจกู
เขาเที่ยวแต่จอดเหี่ยวเฮ้ย
โอ้
ผมกินเบียร์แล้วก็เหนียวก่อนที่ท่า
เหนียวดุดุ
มาร้อยที
แล้วแนมหากันยังบ่เห็นจักเถื่อจะแม่นซาดว่ะ
หวยมาแล้ว
ตั้งเลยแม่ กินข้าวแลงเด้อพี่น้อง อืม อืมฮึ อืม
ก็ได้
สบายดีพี่น้อง
แซ่บ
โดยเจ้าทำไมเนี่ย
เอามาจากกล่อง
เดียวนะ
หาสิบ
เดี๋ยวเลยหาหาหกเจ็ดปอง
แซ่บสนน เกี่ยวกับเจพอลล่าอันตอนหลับบ่แม่
อืม ตอนหลับคุณแม่เขาโดย
เออสิบสี่สายที่ครัวมา
คุณแม่ว่าให้ได้ให้คุณแม่ได้สองปองเอาพอดีคุณแม่มัน
กินลูก
กินข้าวกันน้ำกันกินเด้อพี่น้องข้าวเปียก
อัน ตะกี้นะครับกินได้แล้วไปใส่กระมวล
อืม
สมมตินี่ไปใส่กระบมวน
อยู่เลย มันคือมันแสะแต่กระเปียกเนาะ
แซ่บอยู่ไหมยาย
แม่น
อืมแสะ
ทุ่งไผ่นี่
ลงคุณแม่
ตัก ตักให้ได้ไหมยายน้อยหนึ่งเด้อ
แซ่บอะไรได้แม่
ร้านชายอยากกินตอนแม่ห้องอยากกิน สบายดีพี่น้องสบายดีบ่ลูก
โดย
เห็นหมูกินร้านเนี่ยอยากกิน เอาน้ำมันไปเลยน้ำมันพ่อแม่พ่อพ่อพ่อ เอาว่าแซ่บอยู่ในเนาะขนาดบ่ได้ใส่มะพริกกัน
อืมแซ่บอืม บอกแซ่บพี่แซ่บบักหลาเอ้ยมันอยากกินอะไร
บ่ใส่แล้วนะ
เบิ้งเบิ้งแม่ป้อนลูก
แซ่บ
เอามาอีกหน่อยก็ได้ พอเพ่น้อยพอ ยังไงพอ ต่อแล้ว เอาลูก กินนี่พอเพ่เอามาให้ เอาลูก
เอาพี่สาว
แค่น้อยนั่ง
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปลวกเหรอ
แค่น้อยพี่ใหญ่เบิร์ดเอาไว้กินมันก่อนนะ
แกงหน่อไม้มาจากบ้านหอยปังใช่ไหม
ได้แล้ว
เออ
บ่อิ่มแล้วกินท้องกินไหมนั่นไง
อืม
เอาไว้ไว้ไหน ให้หลุดนวดใช่ไหมเอ้า เอามาโอ้ย เอ้า อย่าหนูหรือเปล่ากิน
อ้าว
มากูจะห่านได้เพนนูเนาะ
อืม
ย่านนูใช่ไหม
อืม
มาอย่าง
บอกกินบ่เดี๋ยวนี้ เนี่ย เดี๋ยวคือคนบ่อยาก ไปลูก ไปลูก
เอาหายแล้ว
กิน
บ่สบายนะคะรับตะไลนะบัด
เย้
อืม
เย้ลูกเย้
เป็นแบบสอบแล้วสบาย
เย้ โอ้ย นัวค่ะอันนี้คน น้ำใหญ่
อืม
นัวเลย
นัวคักเด้อแซ่บ
นัวรสดี อื้ออื้ออื้อ
ออกมาละบอกกินบ้าง
กินข้าวแล้วก็สิขึ้นเลยแม่เอ้ย
อืม
อืมเหยียบร่อยไง
บ่ได้ใส่คลิปใส่บ่ได้สดคลิปบ่ แม่ก็อาบน้ำมูซาแล้วก็ลงมามาเตรียมนอน
นัวม่วน อืม
ขอยลงมาจากอาบ
อืม
จะได้ขายหน่อย
อืม
บ่เฮิงดอกกับบ่ซ่าของกินแล้วเลย
อืม
สองนาที
อืม
สองนาที
ก็กลัวอยู่ดอก
อืม
บ่ได้ไปไหว้คือแถวแถวมาแล้วเละเลย
อย่าไล่นะไล่หนูโอ้ย
มันก็หลายหลากหลายแหวง
มาลูกมา เดี๋ยวบอกสิก่อนนะลูกมา บอกกินบ่
แม่ มันจะพาขึ้นแล้วแม่
หืม
แม่จะพาขึ้นเริ่ม นั่งน้ำลูกก่อนสักสิบนาที
โทรศัพท์ข่อยอยู่ใช่
ยังไม่ได้เลิกหรอก
โดย โดย
มันยังอยู่ครับ
เอาลูกนั่งลูก อุ้ยนมอะไรหนูลูก โดย
เอาบ่ขัดเปียกเขาสิตาให้ แซ่บได้
กิน
แกะกินละ
กินอะไรลูก กินปลาลูก
ดีเนาะ
กินน่ะ
บ่จางบ่เค็มบ่หยัง
เสียได้น้ำเลย
กินแซ่บ
หมดตัวเนาะ
อืม อ่า
อาจ้า
แบ่สามโต๊ะบอกขึ้นนะ
เด้อได้
ไปไหลขึ้นแล้วมันก็ขึ้น
อืม
ฮอด
เออลูกเออ อร่อยไหม
กินนอนมื้ออื่นกินใหม่ นี่แม่
โดย
ขี่รถตามหลังแล้วมึงเห็นกบอยู่หลัง
บ่
ป้าดตัวกบนะอีแม่เอ้ย ตัวหน่อยตัวใหญ่ อีแม่
บ่ได้
ตัวน้อยตัวใหญ่ เต้นออกมาสนั่นมาใส่ตาโหลดนะ
บ่ คือบ่เห็นน้อยล่ะฮะอยู่นำลังบ่เห็นพอโต
เขามาเต้นเข้าป่าไปดอก
อืมยื้อเอาข้าวหน่อยกินข้าวหน่อย กินเบียร์เมาเบียร์ผัดเอาฮ้อนท้องเด้อ น่ะ
บ่เป็นหยัง
อีแม่บ่อิ่มแล้วเทอีกแล้วนะ
อิ่มอยู่
ลูกพ่อแล้ว ลูกพ่อแล้วแม่
โดย
หนูเหยียบหลอดตรงนี้
เอาอีกแล้ว แล้วแต่เจ้าแล้วผมอยากเน่า ผมจะถามเขายัง เมาก็จะมา
กินหมดนี่แล้วมื้ออื่นจ้าสิกินหยังเนาะเนี่ย
กินอื่นเขายังว่าฮือเนาะความกินเนี่ย
เนี่ยมันบอกมันบอก เอาเข้าตู้ไว้เลยเนี่ย
มึงเปิดไฟประกอบบ่
อืม
หนูมาเอา
อืม
นอน เรื่องมากเลยนะ เห็นเรื่องขังผมนี่ นอน นอนลูกปลาปลาไม่ก่อนไป นอนค่ะ
แม่
โอ้ย
หัวแม่
เอาไปเลย ไปกระเคาะไปเลยเอาขอเอาไปก่อนเอาไป
เอาออกจากทงยางจังเย็น
เนาะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ แซ่บเลย
แซ่บเลยแกงมันแซ่บ
อืม